ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ครับจะยังคงอยู่ใน playlist สอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ 31 นะครับ ก็ผมได้เล่น ID นี้เข้าสู่วันที่ 31 แล้วนั่นเองครับ ก็ วันนี้เนาะบ้านกลางวันเราก็ยังคงเป็นบ้านเลเวล8อยู่เช่นเดิมนะครับ บ้านกลางคืนนะครับก็บ้านเลเวล6เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ ก็เหลือ9ชั่วโมงนะเราก็จะขึ้นบ้าน 7 แล้วนะ ผมก็โจมตีไปแล้วแหละ 3 รอบวันนี้นะ ก็ได้โบนัสมา 75,000 2 รอบแล้วก็100,000 2 รอบนะ ช่วยเราอยู่ที่ 1,735 นะ ผมก็โจมตียังไงนะ ผมโจมตีแบบว่าใช้ ลูกกระจอกเรานะที่อัพตันของหอดูดาวเราตอนนี้นะ แล้วก็ Baby Dragon นะครับผมอัพไว้ที่เลเวล2แล้วยังไม่อัพต่อนะ เดี๋ยวผมจะเตรียมน้ำม่วงไว้อัพเรือ drop ทีเดียวนะ เพราะเดี๋ยวผมจะไม่ได้เล่นแล้วนะ Baby Dragon นะ เดี๋ยวจะไปเล่นเรือ drop นะ ผมก็เน้นลงแบบว่าค่อยๆเล็มนะ <laughs> ไม่เน้นเอา 2 ดาวหรือ 1 ดาวบางทีมันอาจไม่ถึงนะ ก็เอาเล็มเปอร์เซ็นต์เอาแล้วเดี๋ยวมาว่ากันนะว่าเขาอาจจะทำเปอร์เซ็นต์ได้น้อยกว่าเรา เราก็จะชนะไปนั่นเองนะครับ ผมก็ลงมังกรน้อยนะครับ แยกกันไป 4.4 ตัวนะ เพราะว่าเวลามันอยู่ห่างๆกันนะ มันจะตัวใหญ่ขึ้นนะ ตีแรงขึ้น 40% นั่นเองนะ พอมังกรน้อยเริ่มตายลงไปนะ ผมก็จะลง ลูกกระจอกไปลงให้ไกลๆหน่อยนะ เพราะว่าตอนที่ลงไปช่วงแรกอะ ช่วงที่ลูกกระจอกเรา ยิงพลังออกไปนะพ่นน้ำลายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ หรือมันควักน้ำอะไรออกมา <laughs> มันก็จะช่วง 3 นัดแรกนะ มันจะยิงไกลนิดนึงนะ เราก็ใช้ผลความสามารถมันให้เป็นประโยชน์นะ เป็นการ stealth เข้าไปจากระยะไกลนี่เองบางทีเราลงใกล้ไปมันอาจจะโดน damage จากพวกป้อมเร็วเกินไปนะ เราก็ ลงไกลๆไปก่อนนั่นเองนะ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ฝึกกองกำลังนะในลูกกระจอก การโจมตี4ครั้งนะ4ครั้งแรกจะโยนจากระยะที่ไกลขึ้นนั่นเองนะครับเอาไว้ยิงนอกระยะป้อมนะ แต่บางทีมันก็ อาจไม่ได้ไกลพอที่จะอยู่นอกระยะพวกป้อมธนูนั่นเองนะ ก็บริหารจัดการเอานะ อันนี้ผมก็อัพมาเป็นเลเวล8แล้วเนาะก็ เป็นเลเวลตันสุดของห้องวิจัยตอนนี้นะ อัพต่อไม่ได้นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ แต่มังกรน้อยมันยังอัพต่อได้นะ แต่ผมยังไม่อัพเนาะ ผมก็ดองน้ำม่วงไว้ประมาณ1.3 ล้านแล้วนะ เก็บไว้เดี๋ยวไว้วิจัยเรือ drop นะ เดี๋ยวขึ้นบ้านแล้วก็จับเจ้าสิ่งนี้นะ ก็คือโรงทหารช่างก่อสร้างนะ เป็นเลเวล9จะปลดล็อกเรือ drop มานะ มันค่อนข้างที่จะ แข็งอยู่นะ แทงได้ดีนะ เลือดเรื่อง 1,320 สำหรับเลเวล1เนาะ แล้วเดี๋ยวมันช่วย spawn กระดูกออกมาช่วยโจมตีนั่นเองนะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับบ้านกลาง คืนนะก็จบไปนะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านกลางวันกันบ้าง ผมทำอะไรอยู่ตอนนี้นะ บ้านกลางวันนะ ฝั่งบุกผมอัปเกรดเสร็จสิ้นทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงทหารเนาะ โรงงานอาคมนะครับ แล้วก็อาคมมืดนะ แล้วก็ Barbarian King นะ ผมอัพจนเป็นเลเวล10แล้วนะ ก็อัพต่อไม่ได้นะ ต้องไปอัพต่ออีกทีตอนบ้านเลเวล9นั่นเองนะ ตอนนี้ผมก็ใช้ Barbarian King บุกได้อย่างสบายใจนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ยังคงวิจัย P.E.K.K.A อยู่นะ ยังไม่เสร็จนะตั้งแต่เมื่อวานนะ ก็หรือว่าเสร็จไปแล้ว1เลเวลนะถ้าผมจำผิดน่าจะเสร็จไปแล้วเลเวล1นะแล้วก็มาอัพต่อไปเลเวล3นะเมื่อวานน่าจะอัพเป็นเลเวล2นั่นเองนะ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะอัพตัวอื่นต่อไปนะอาจจะเป็นพวก โกเลมก็แล้วแต่นะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ ปราสาทแคนก็อัพตันแล้วนะ ค่ายกองทัพไม่ต้องอัพเนาะเพราะว่ามันตันตั้งแต่บ้าน7นะบ้าน8อัพไม่ได้นะก็ตอนนี้ผมก็มาไล่อัพพวกเนี่ยครับ คลังเก็บนะตอนนี้ตันหมดแล้วเหลือแค่2คลังนี้นะทองกับน้ำม่วงนะอัพอย่างละ 1-2 เลเวลก็ตันนะคลังเก็บน้ำดำก็ตันแล้วนะ พออัพเสร็จหมดนี่ผมจะมาอัพพวกป้อมแล้วล่ะก็ตอนนี้ก็ ช่างที่อีก2ตัวผมอัพป้อมภูพร้อมกันแบบนี้เลยนะ <laughs> แล้วผมก็เดี๋ยวอัพป้อมที่3นะพอช่างว่างนะ ผมจะเน้นอัพป้อมสอยทางอากาศก่อนนะป้อมพลุรองลงมาก็วิสาดนะนับป้อมธนูนะแล้วค่อยมาอัพพวกภาคพื้นดินนะเพราะว่าป้อมทางอากาศมันสามารถโจมตีได้ทั้งพื้นดินและอากาศเลยนั่นเองนะครับยกเว้นป้อมพลุนะที่จะเป็น ป้อมที่โจมตีทางอากาศอย่างเดียวแต่มันโจมตีแรงเนาะ โอเคครับผมก็ได้จัดแปลนใหม่นะเดี๋ยวขอไปบุกก่อนแล้วกันนะทหารพร้อมนะเดี๋ยวขอบุกเอาถ้วยสักหน่อยนะ ก็จะดันให้มันถึง 2,000 นะมันก็ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะเราเล่นไปเรื่อยไม่ได้เน้นดันนะเข้ามาปล้นเข้ามาอะไรเดี๋ยวมันถึงมันถึงไปเองเนาะ 2,000 เราไม่ได้แบบรีบร้อนนะเพราะบางทีไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะครับก็โอเคสัก17ถ้วยนะจะได้ไม่เสียเวลานะก็ฝากเพื่อนๆนะที่เข้ารับชมแล้วนะครับก็ลืมทุกทีเลยนะฮะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องผมเลยนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปลงคลิปในทุกๆวันนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับ ผมจะเข้าทางไหนดีนะผม บ้านอยู่ค่อนข้างตื้นฝั่งนี้นะผมเอาเข้าไปเอา1ดาวเลยก็แล้วกันนะผมก็เปิดกำแพงไปเลยครับ จริงๆเปิดลึกกว่านี้หน่อยก็ได้นะไม่เป็นไรนะ ก็ลงไปกล้าไปนะผมไม่เน้นว่าจะได้1ดาวหรือ2ดาวนะ1ดาวก็พอใจแล้วนะสำหรับโจมตีบ้านเลเวล9เนาะผมก็ไม่เน้นล่อฐานแคนนะผมส่ง วิสาตามไปหมดเลยนะจากนั้นก็ลง วันคิลี่เข้าไปที่แกนกลางนะไม่ใช่แกนนะแกนนะ แล้วก็ส่งวันคิลี่ที่อยู่ในปราสาทแคน ออกมาเล็มด้านข้างนะลงน้ำยาฮิวไปแบบนี้นะครับลงน้ำยาม่วงไปแบบนี้นะส่ง Barbarian King เพื่อมาช่วยเล็มแล้วลง วิสาตามสัก1ตัวนะจริงๆไม่ได้จะลงวิสาตามหรอกแต่ว่าลงไม่หมดนะเหลือ1ตัวพอดีนะ <laughs> ก็เอามาตามไปนะ ก็ Barbarian King มาช่วยเก็บขอบนะเราจะได้เปอร์เซ็นต์2ดาวนะเราไม่ได้ส่งทหารกำลังหลักเราเข้าไปตรงกลางทั้งหมดนะอันนี้เขาก็ไม่มีทหารเฝ้าแคนนะการโจมตีมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา 61% แล้วนะก็โอเคจบเท่านี้นะได้2ดาวนะไม่เอา3ดาวอยู่แล้วนะมันทำไม่ได้เนาะ ถ้าเจอบ้านล้างก็อาจจะทำได้นะก็ว่ากันไปนะทหารผมก็ไม่ตันเนาะมันยังเป็นเลเวลน้อยอยู่ถึงจะตันก็มันก็อาจจะทำ3ดาวบ้าน9ได้ค่อนข้างยากนะ เป็นเรื่องที่ยากอยู่พอสมควรนะเราบ้านเลเวล8นะเน้นโจมตีบ้านเลเวล8เท่ากันให้ได้3ดาวก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอฐานไปนะ แล้วนี่นะ <laughs> แปลนผมที่จัดมานะ ไม่เน้นสวยนะ แล้วก็ไม่เน้นป้องกันนะ หรือว่าจะป้องกันได้ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ผมจัดยังไงนะ ผมเน้นเอาบ้านข้างในหน่อยนะ แล้วก็เขาต้องเสียวจะเอา2ดาวเราหรือ3ดาวเราต้องใช้ความพยายามสักหน่อยนะ แต่ถ้าคนตีเป็นๆนะ ยังไง3ดาวมันมาอยู่แล้วนะ ก็ผมก็วางป้อมสอยไว้3จุดแบบนี้นะ ก็ไว้ห่างกันนิดนึงนะ ช่วงที่อยู่ใกล้ป้อมสอยจะไม่มีพวกป้อมทางอากาศนะ เรามีป้อมธนูตรงนี้นะ มันไกลได้แค่นี้นะ ไม่รู้ว่าถ้าเขาลงดีๆนะ มันอาจจะผ่าโดนเนี่ยครับ ผ่าโดนป้อมธนูกับป้อมสอยไปด้วยนะ ก็บ้าน8ผมคิดว่ามันกันไม่ได้หรอก มันบ้านเล็กเนาะ ค่อนข้างเล็ก ปืนมันไม่ค่อยแข็งแกร่งขนาดนั้น ยังไม่มี X-Bow แล้วก็ยังไม่มี Inferno เลยนะครับ ก็ จัดไว้ให้มันดีกว่าไม่จัดนะ ผมก็ป้อมสอย3จุดนะ แล้วก็โครงกระดูกผมเน้นเป็นอากาศนะ เอาไว้กันพวกสายอากาศเนาะ เพราะอย่างที่รู้กันนะ บ้านเลเวล8นะ มังกรถือว่าเก่งพอสมควรนะ ถ้าคนที่เขาโจมตีเก่งๆ โจมตีเป็นแล้วเขาไม่ได้คิดอะไรมาก เขาเอามังกรมาบุกเนาะ ผ่า ป้อมสอยไปสัก2นะ แล้วก็ลงมังกรมาก็จบแล้วนะ สำหรับ3ดาว1,800ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ผมก็เลือกเป่าลมไปทางนี้นะ ผมคิดว่าเขาน่าจะ ผ่าป้อมพูส2ป้อมนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเขาอาจจะเข้าข้างบนนะ ผมก็เลยเลือกที่จะผ่า หันป้อมลมไปทางนี้นะ แล้วก็มีวิสาดมาไว้ทางด้านหลังนี้นะ แล้วก็เอาระเบิดแดงมาไว้แบบนี้2จุดนะ เพื่อคอมโบนะ เพราะว่าวิสาดเราโจมตีเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ แล้วก็ระเบิดแดงมันก็เป็น ระเบิดที่ค่อนข้างจะเบาแต่มันทำลายได้เป็นกลุ่มนั่นเองนะ มันทำ damage ได้เป็นกลุ่มนะ ก็ถ้าเขาลงบอลลูนมาเยอะๆนะ อาจจะโดนวิสาดเรา2ป้อมนี้ช่วยยิงนะ พลังขึ้นเต่าไปนะ แล้วก็บอลลูนระเบิดอากาศ2อันนี้มันก็จะช่วย combo ไปอาจจะตุยหมดเลยนะครับ ในจังหวะเดียวหรือ one shot ไปเลยก็ไม่แน่ใจนะ ป้อมระเบิดแดงผมว่าไว้ตรงนี้อีกนะ ป้อมวิสาดตรงนี้นะ เป็นครกอะไรนี่พวกนี้ผมไว้ข้างนอกนะ เพราะว่าอะไรนะ ผมไว้ ให้มันนะอยู่นอกอาณาเขต ปราสาทแคนนะ ให้เขาไม่ได้แบบเดินดุยๆเข้ามา แล้วก็อาจจะเอายักษ์เข้ามา แล้วก็ผ่านเข้ามาถึงกำแพงนะ แล้วปราสาทแคนแล้วก็ออกไปนะ เขาก็จะต้องเสียเวลาเพื่อจะส่งยักษ์เดินมาแล้วอาจจะโดน พวกป้อมปืนนี้ยิงนะ ก็ยังไม่ถึงระยะแคลนนะ แล้วก็ผมก็เลือกที่จะวางป้อมกับดักสปริงไว้หน้าป้อมนะ กรณีที่เขาอาจจะลงยักษ์มาหรือหมูป่ามา แล้วมันวิ่งมาทางกับดักพอดี มันก็จะโดนดีดกระเด้งหายไปนะ ก็ต้องลงเพิ่มมาอีกตัวนั่นเองนะ ประมาณนั้นนะ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีเบสิกพื้นฐานอีกอันนึงคือวางระเบิดคู่ไว้แบบนี้นะ ไว้เพื่อดักหมูนะ <laughs> บางทีก็ลงหมูมาทางนี้นะ ป้อมโจมตีป้อมวิสาบางทีมันวิ่งมาฝั่งนี้นะ หรือว่ามันอาจจะเข้าทางนี้แล้ว มันโจมตีป้อมปืนครกนี้แตก มันอาจจะวิ่งมาตรงนี้พอดี มันโดนระเบิด2ลูก มันฮิวไม่ทัน มันตายหมดนะครับ แล้วก็ระเบิดลูกใหญ่อีกลูกนึงผมก็เอามาใช้ตรงนี้นะ เพื่อมาคอมโบกับป้อม หอคอยระเบิดนะ เพราะว่าหอคอยระเบิดเวลาที่มันโดนทำลายไปนะ มันจะ spawn ระเบิดออกมานะ1ลูกลูกใหญ่พอสมควรนะ ก็เลยมา combo กับระเบิดลูกใหญ่ลูกนี้นะ เผื่อมันอาจจะทำมีผลเหมือนกับระเบิดคู่หรือไม่ก็ไม่แน่ใจอาจจะไม่เหมือนนะอาจจะ damage น้อยกว่านะไม่ได้เคยลองนะ แล้วก็ระเบิดลูกเล็กมากองรวมกันแบบนี้เลยนั่นเองนะ ประมาณนี้นะสำหรับ <laughs> แปลนนี้นะ ไม่เน้นสวยนะ แล้วก็อาจจะไม่เน้นป้องกันนะมันก็อาจป้องกันไม่ได้นะ อาจจะเน้นคนที่ตีไม่ค่อยเป็นนะ ก็นี่ครับก็มี เปิดซิง แปลนนี้ไปแล้วนะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะเขาใช้แม่มดนะ18ตัวเลยนะ แล้วก็เป็นบ้านเลเวล9มาตีนะ มัน3ดาวได้อยู่แล้วนะ บ้าน9มาตีบ้าน8ถ้าไม่3ดาวก็อาจจะเขาตีผิดพลาดนะ แต่ว่ามันค่อนข้างได้เปรียบนะการ3ดาวมันเลยไม่ยากนะเขาก็ ลง Barbarian King มานะครับ เป็นตัวแท้งนะ แล้วก็ลง แม่มดมาเป็นหน้ากระดานเลยตั้ง18ตัวนะลงมา10ตัวเองนะ แล้วก็ ลง Archer มานะ Archer Queen นะก็พวกกระดูกตัวเล็กตัวน้อยมันก็เป็นตัวแท้งไปในตัวนะสแปมมาเยอะมากแล้วผมก็ปราสาท clan ผมเอาหลับไว้นะก็ไม่มีทหาร clan ออกมาอยู่แล้วถึงมีออกมามันก็สู้ไม่ได้นะมันเจอทั้งArcher Queen นะแล้วก็แม่มดถึง18ตัวนะก็ได้3ดาวมาแบบเละๆยับๆ <laughs> ส่วนใหญ่มันกันอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเราส่วนใหญ่เราจะเจอพวกบ้านใหญ่มาตีอยู่แล้วล่ะอาจจะใน war อาจจะกันได้นิดนึงก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ากันได้ไหมนะเพราะว่าแปลนเดิมนะผมลบทิ้งไปแล้วนะก็คัดลอกคนอื่นมานะก็กันอะไรไม่ได้เลยนะโดนยับตลอดนะ โอเคครับทหารเต็มผมขอบุอีกสักรอบนึงนะครับ ก็ ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้นะครับหรือว่าดูผมมาหลายคลิปแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามสักทีนะก็ยังไงรบกวน กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะโอ้ถ้วยเยอะนะ31ถ้วยเลยนะถ้าได้มา2ดาวนี่ได้ประมาณ20ถ้วยนะ แบบนี้น่าจะมีทหารเฝ้า clan นะแล้วแบบเขา เอาปราสาท clan ไว้ค่อนข้างตื้นนะผมล่อ clan ดีกว่านะครับโอเคลง Wizard ไปไม่เจอโอ้เราเจอกับดักลูกใหญ่ระเบิดใหญ่2ลูกแบบนี้ก็ลง ไปทางนี้แล้วกันนะเปิดทางเข้าไปชั้นในนะครับเพื่อเข้าไปทะลวงบ้านนะ ผมจะเข้าไปทางนี้แล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บ ทางนี้เขาไม่ใช่สิ่งก่อสร้างเนาะ เปก้าเราก็จะเข้าในแบบสมบูรณ์แบบนะโอเคเราเรียงคิงตามไป Wizard ตามไปให้หมดนะเหลือไว้สัก3ตัวนะครับเดี๋ยวลงฐานแคนด้านนอกนะแล้วก็ลงส่ง Wizard ตามไป3ตัวนะ โอเคนะดูเพลินไม่ได้ลงน้ำยา heal นะขวานซิ่งเราก็ตายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะโอเคลง heal ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปลงน้ำยาม่วงตรงบ้านนะครับ เพราะตรงนี้ยังไงวันคิรี่เราได้ผลน้ำยาฮิวยังไม่ต้องรีบลงยาม่วงก็ได้ลงตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะมันจะหลุดระยะน้ำยาฮิวแล้วนะก็ให้วันคิรี่เราตัวใหญ่ขึ้นนะเร่ง speed ในการทำ damage นะให้สิ่งก่อสร้างแตกไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ แปลนนี้ค่อนข้างโจมตีง่ายนะมันผมไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันไม่ซับซ้อนนะมันแบ่งเป็นโซนโซนใหญ่ๆสัก 2-3 โซน4โซนประมาณนี้นะ เจาะเข้าไปก็ถึงบ้านอย่างรวดเร็วนะแล้วพอมันมาถึงไอโซนสี่เหลี่ยมพวกนี้พื้นผ้าพวกนี้มันก็จะไม่มีอะไรป้องกันนะมันแบบ อยู่กันเรียงเป็นตับเลยนะแปลนนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ อาจจะได้3ดาวหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นหน่อยนะครับ สิ่งก่อสร้างอีกไม่เยอะนะขวานซิ่งเราก็ค่อนข้างเหลือเยอะนะ Goblin King เรายังไม่ได้ใช้ ability เลยอาจจะได้3ดาวนะสำหรับการโจมตีครั้งนี้นะ กำแพงตรงนี้ก็เปิดแล้วนะไม่จำเป็นที่จะต้องมาเสียเวลาตีกำแพงนะครับ วิสาเรายังเหลือเยอะนะ แล้วก็ป้อมเขาเหลือแค่โอเคครับได้3ดาวนะสำหรับการโจมตีครั้งนี้นะ แปนที่จัดไม่ดีมันก็มีผลนะทำให้การโจมตีง่ายขึ้นนะโดน3ดาวง่ายขึ้นนะ การที่เราจัดก็ดีกว่าไม่จัดเลยนะอาจจะไปก๊อปคนอื่นมาก็ได้นะที่เขาแบบลงไว้นะผมก็มันมีอยู่แล้วแหละแปนยอดนิยมนะครับบ้าน8นะ มีอาจจะเป็น 10-20 แปนกันเลยทีเดียวนะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ถ้าคนตีเป็นทั้ง20 แปนนั้นมันก็ย่อยยับ ไปหมดเหมือนกันนะมันไม่ได้กันอะไรได้นะเพราะมันบ้านเล็กนะ โอเคครับก็จบไปได้สวยนะสำหรับคลิปนี้ก็ได้มา3ดาว 31% เลยนะครับก็ ถ้าในคลิปนี้น่าจะหมดเพียงเท่านี้ครับก็ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้บ่าย 3 โมงตรงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ